ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับพระเครื่องเนื้อศึกครับ EP 1เราเริ่มต้นกันใหม่เลยนะครับเริ่มสะสมกันทำ EP กันเรื่อยๆไป นะครับวันนี้ผมพานำพระ สมเด็จวัดระฆังครับพิมพ์ฐานแซมนะครับขนาดนิยมนะครับไซส์นิยมนะครับจากพระเครื่องเนื้อศึกนะครับ ใครที่ได้ดูแล้วมีความรู้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับกดติดตาม Facebook หรือว่าเพจYouTube กับ TikTok กันนะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้มาดูกัน ครับ ดูนะครับเราให้ดูแม่พิมพ์ก่อนเนาะ ก็มีหลายแม่พิมพ์นะครับดูขนาดนะครับเดี๋ยวผมจะวัดขนาดตามนี้ให้นะครับดูตามนี้กัน นะครับอันนี้ก็เป็นหนังสือต้นฉบับนะครับที่เราศึกษาร่วมกัน ก็มีหลายพิมพ์หลายแบบหลายเนื้อนะครับก็ดูไซส์ขนาดเป็นหลักนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์นิยมนะครับ เปิดยากจัง นะครับ แม่ของผมจะประมาณเนื้อประมาณนี้ครับจะดูกันนะครับ มา เริ่มดูกัน <coughs> ดูเนื้อก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมวัดขนาดให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ด้านล่าง2เซนประมาณนี้ครับ2เซนติเมตรเห็นไหมครับ นี่รับรวมหมดเลยเนาะ นะครับประมาณ2เซนติเมตรนะครับด้านบนจะเป็น 2.2 กว่านะครับ นะ 2.22 2.23 พิมพ์นิยมจะกว้าง 2.2 นะครับ นะสูงประมาณ 3.5 3.6 ประมาณนี้ครับถ้าเป็นพิมพ์นี้นะครับ นะครับเป๊ะๆนะครับขนาดเท่ากันนะครับ ทั้งสององค์เราลองมาเทียบดูกันนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ นะเนื้อใกล้ๆกันยุคเดียวกัน นะครับจุดสังเกตง่ายๆครับพิมพ์วัดระฆังนะอกจะเป็นร่องครับดูร่องนะครับเห็นไหม มีร่องครับแขนหักผิวนะครับ เข่าเนี่ยมันมีหลายพิมพ์นะต้องบอกงี้ครับเข่ามีหลายพิมพ์นี้มีขอบตัดเห็นไหมเนื้อเกิน นี่เนื้อ ดูง่ายครับนี่ครับ นะ อกจะมีร่องครับแล้วมีหูติ่งออกมานะดูไม่ยากครับเพราะว่าระฆังเนาะ ดูเนื้อครับเนื้อมีหลายเนื้อนะอันนี้เนื้อวัดระฆังแน่ๆอยู่แล้ว ส่วนเขาชัดเจนอยู่นะครับดูง่ายๆครับไม่ยากครับสำคัญที่อกมีร่องครับ จำแม่นๆครับขนาดนะครับขนาดนะ นะครับมีเว้นช่องเกินตัวตัดนี่ก็มีครับต้องมีเนื้อเกินตรงนี้ด้วยนะครับ นะอันนี้ก็จะโยกไปฝั่งไหนก็ได้ครับด้านหน้าด้านหลังได้ ดูเนื้อจะจัดอย่างนี้เนื้อจัดครับนะครับ วันนี้ก็เท่ากันนะครับไซส์เท่ากันใช่ไหมครับ สำคัญหูติงครับอกร่องนะดูร่องครับ ลองเล็กนี่เนื้อใช้ได้เลยนะ ครับเนื้ออย่างนี้เนื้อ A เลยนะเนื้อ A นะครับมีราคาหลักประมาณหลักแสนได้ครับนะ แพงสุดๆก็ที่เห็นกันนะครับง่ายๆถ้าเท่าที่เห็นกันนะครับ ก็อยู่ประมาณหลักแสนนะครับหรือ หมื่นไปปลายแสนแสนกลางประมาณนี้นะครับ200,000 300,000แล้วแต่ความสวยความสมบูรณ์นะครับ ถ้าทางผ่านทางร้านเราก็อยู่ที่ความสมบูรณ์ความสวยนะ หลักๆนะอย่างนี้เราก็รับซื้อได้เหมือนกันนะครับนะขอให้มีมาครับเนื้ออย่างนี้ครับมันมีหลายเนื้อนะครับต้องบอกพี่หลายนี้นะครับเอาว่าเป็นว่าเราดูแล้วชอบแล้วเราซื้อดีกว่านะครับก็ส่งภาพมาได้นะครับตาม เดี๋ยวจะพิมพ์ไว้ให้นะครับตาม ID Line นะครับมาที่ ID Line ได้เลยนะครับแบบนี้เราก็รับซื้อครับดูไซส์ดูขนาดดูวัด คือเอาเป็นว่าผมชอบผมซื้อแล้วกันผมไม่รับปากว่าจะซื้อทุกคนหรือไม่นะครับใครพร้อมที่จะขายอยากจะขายก็แวะเวียนกันเข้ามาแล้วกันนะครับก็ขอบพระคุณครับ นะครับ ครับถ้าอยากซื้ออยากขายกันก็ส่งรูปเข้ามาที่ ID Line นะครับนะ TOP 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 นะครับ1982นะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับส่งมาให้เราดูได้ถ้าเราชอบเราติดต่อกลับทันทีครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ